โอเคนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ช่อง N K.H Channel อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ซึ่งพี่ขออนุญาตเอาคลิปก่อนหน้านี้มาเปิดตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเซิร์ฟปิดครับผม แล้วก็มีคนมารบกวนกันทำคลิปนะคะ ก็เลยเอ่อต้องถ่ายหลายรอบมาก โอเคนะฮะ โอเคฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ช่อง N K แนวอีกแล้วเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้ ซึ่งวันนี้นะคะที่จริงป่านนี้เซิร์ฟปิดแล้วนะคะ แต่ว่าพี่เปิดเซิร์ฟทิ้งเอาไว้นะคะ ก็เลยยังเข้าเกมได้อยู่เนาะ แล้วมันก็บอกว่าแบบ แล้วมันก็บอกเพื่อนทุกคนออฟไลน์หมดเลย ฉันเข้าได้ <laughs> ก็คือพี่เปิดเซิร์ฟทิ้งเอาไว้นะคะ ก็เลยสังเกตคำว่าล้มเหลวเยอะมากๆนะคะ และ งั้นไม่มีแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันเลยดีกว่า ก็คือต้องปิดเซิร์ฟแล้วก็เข้าใหม่ที่ได้ เอาเป็นว่าดูแค่นั้นไปแล้วนั่นแหละฮะ แล้วก็มาอยู่ในหน้าโมโคงี่เง่าวันนี้นะคะ โอ จะไปว่าเขาไม่ได้นะ <laughs> จะไปว่าโมโคเขาไม่ได้นะ โอเคนะคะ เป็น อันใหม่ อันนี้ก็เป็น AirDrop ตู้กดอัตโนมัตินะคะ เจอได้ในเกม แล้วก็ nerf โคโน่ nerf งอโคง nerf เอนรูแต่ว่า buff ชิโร่นะคะ แล้วก็ ปืนใหม่ ปืนฮิว sniper ก็จะมีทั้งหมด สอง อี พี นะคะ เพราะพี่คิดเพราะพี่อ่านแล้วอ่านเล่าอ่านแล้วอ่านเล่านะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ไป มันจะกลับมาใช่ไหม Booyah Day เพราะว่าแต่ว่าโลโก้มันไม่เหมือนเดิม ต่อมานะคะครับซีแลนนะคะ ดินแดนสร้างสรรค์แผนผังฉบับตนเอง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ก็ไปหาอ่านกันเองนะคะ เพราะว่าพี่จะอ่านเป็นบางอย่างเท่านั้นนะฮะ โอเคนะคะ Cash Quash อัปเดตโหมด เอาง่ายๆคือถ้าพี่เรียกครับ เอาง่ายๆก็คือถ้าพี่พูดคำว่า Cash Quash นะคะ ก็ให้คิดซะว่าพี่พูดคำว่า ซี วี ซี นะฮะ บางครั้งมันก็ติดบักบางครั้ง ซี วี ซี อัปเดตโหมด ซี วี ซี rank Heroic จะจะแสดงผลบนกระดานคะแนนภายในเกม การปรับจุดเกิดสสามารถสร้างโหมด หก วี หก ได้ในแบบห้องกำหนดเอง ก็คือเราจะต้องสร้าง ถ้าเราอยากเล่นโหมด หก วี หก เราก็ต้องสร้างเอาเองอะไรประมาณนั้นเนาะ ไม่ ซี วี ซี หก วี หก โอ๊ย ซี วี ซี หก โหมดใหม่นะฮะ มันไม่ใช่โหมดใหม่หรอก แต่มันต้องสร้างห้องนะฮะ ก็คือ หก วี หก นั่นแหละ เพราะมันบอกว่าเปิดให้ทดลองเล่นผ่านการสร้างห้องนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ แบบที่ทุกคนรู้นะฮะ เดี๋ยวถ้าคราวไหนพี่เห็น เอฟ ซี นะคะเอ่อ ออนไลน์พร้อมๆกันหลายๆคนนะคะ เดี๋ยวพี่จะสร้างห้องให้เล่นกันเนาะ พยายามออนไลน์ให้หลายๆคนเอาไว้นะฮะ จะไป จะไปบอกได้ยังไงวะ แต่ก็พยายามออนไลน์เอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมาสร้างให้เล่นเนาะ ถ้ามันสร้างได้นะ ถ้ามันสร้างไม่ได้ก็ขออภัยนะ แต่ว่าถ้ามันสร้างได้เดี๋ยวก็จะสร้างให้เล่นนะฮะ โหมดใหม่การสร้างห้องนะฮะ โอเคนะฮะ การปรับเปลี่ยนแผนที่นะฮะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงจุดเกิดของโหมด สี่ วี สี่ ในแผนที่เกาะสวรรค์นั่นเองนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวจะอ่านให้นิดหน่อยก็ได้ ขยันนิดหน่อยก็ได้ <laughs> เราทราบถึงความลำบากของจุดเกิดทีมที่เกิดบริเวณด้านล่างของหอนาฬิกาในโหมด สี่ วี สี่ เอาจริงๆนะ พี่ไม่เคยไปเกิดด้านล่างหอนาฬิกาเลยนะ พี่ไม่เคยลงไปเกิดด้านล่างเลยนะ ถึงเคยแต่พี่ก็ไม่ลำแต่พี่ก็ไม่เห็นลำบากเพราะพี่เพราะยังไงพี่ก็ต้องเดินอยู่ดีนะฮะ เพราะเวลาพี่เล่น สี่ วี สี่ พี่ก็ต้องเดินอ้อมโลกอยู่ดีนะฮะ ก็ยิ่งเกิดด้านล่างมันก็ยิ่งจะเป็นการสนับสนุนคนเดินอ้อมโลกนะฮะ เราทราบถึงความลำบากจุดเกิดถึงไหนแล้วเออช่างแม่ง เพราะเป็นเรื่องยากที่จะปะทะเราจึงได้มีการปรับเปลี่ยนจุดเกิดของทั้งสองทีมให้มีความสมดุลยิ่งขึ้น สำหรับบริเวณโรงไฟฟ้ามาร์ทนอกจากนี้ยังปรับบริเวณการเล่นน้อยลงเพื่อให้มั่นใจว่าบริเวณโกดังจะเป็นจุดกึ่งกลางของแมป แผนที่นั่นเอง โอ้ย Battle Royale นะคะ เพิ่มประสิทธิเพิ่มประสิทธิภาพ Battle Royale ปรับ การปรับจุดชุบชีวิต Airdrop อัตโนมัติ <laughs> ตู้กด เอาเป็นว่ามันก็คือตู้ มันก็คือตู้กดตู้ ไม่แน่ใจว่าใครเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าพี่พี่กับวิสันทิชนีเรียกว่าตู้แลกปืนนะฮะ <laughs> ตู้แต่คราวนี้มันบอกว่าเป็น Airdrop ก็คือ มันจะหล่นลงมากับลมนะฮะ อะไรประมาณนั้นมั้งไม่รู้ ไม่รู้นะคะทุกคน Airdrop ตู้กดอัตโนมัติ ตู้กดอัตโนมัติมีบทบาทสำคัญในโหมด Battle Royale ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของจุดชุบชีวิต โอ้ย ชุบชีวิตเพื่อนๆ Airdrop ของคุณสามารถใช้เหรียญทอง เอฟ เอฟ ได้ไม่ใช่เหรียญทอง Free Fire ได้หลาย ได้หลากหลายมากขึ้น เอาตรงๆนะพี่ไม่ได้เรียกเหรียญทอง Free Fire พี่เรียก พี่เรียก เหรียญ เหรียญพี่เรียกแค่นั้นแหละ บางครั้งก็จะเรียกว่าโทเค็น เอฟ เอฟ บางครั้งเป็นบางครั้งเท่านั้นนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเรียกเหรียญ กดตู้อัตโนมัติของ AirDrop พร้อมให้บริการในโหมด Battle Royale จุดชุบชีวิต ระบบชุบชีวิตมี บทมากขึ้นในการเอาตัวรอด เราจึงกำลังทำกำลังทำการอัปเดต ยู ไอ คืออะไรเออช่างแม่ง ใน patch นี้เพื่อให้แน่ใจว่าผู้เล่นมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดชุบชีวิตนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะไม่ อันนี้ก็จะ อ่านหน่อยละกัน เพิ่มการนับถอยหลังเมื่อชุบชีวิต จะปิดสำหรับการแข่งขัน แข่งขัน โอเค แข่งขัน เพิ่มการนับถอยหลังกับคูลดาวน์จุดชุบชีวิตบนแผนที่ผู้เล่นสามารถเห็นพื้นที่ในการชุบชีวิต ที่ถูกใช้บนแผนที่ จุดชุบชีวิตจะไม่หายไปครึ่งทางอีกต่อไป เออถามว่าพี่เคยเป็นไหมก็เคยเป็นนะคะชุบวิสาทิสดีอยู่ชุบไปชุบมาเอาจุดชุบชีวิตหาเอาอดเล่นวิสาทิสดีอดเล่นเลย <laughs> ก็เลยต้องไปหาเก็บเหรียญเอานะฮะ หายไปครึ่งทางอีกต่อไปขณะที่ผู้เล่นกำลังเล่นต่อสู้อยู่ นี่มันฉันเข้าใจผิดแล้วเนี่ย <laughs> การปรับปรุงการแสดงผล เอช ยู ดี เมื่อผู้เล่นเมื่อดูผู้เล่นที่กำลังใช้งานจุดชุบชีวิต ปรับแต่งโซนต่อสู้แล้วก็ เพิ่มความเสียหายของโซนต่อสู้ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายในโซนต่อสู้ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะมันไม่เหมือนกันตรงไหนวะ <laughs> เอาจริงๆนะโอเคล่ะโซนฟรีสไตล์พี่ชอบสุดแล้วนะคะเพราะว่าพี่เพราะว่าถ้าพี่ไม่ไปไต่แรงแล้วก็มาคลายเครียดนะคะก็จะมาเล่นโซนฟรีสไตล์ถ้าคลายถ้าแบบมันหัวร้อนจริงๆก็จะไปเล่นเกมอื่นนะคะก็จะไปเล่นเกมอื่นแล้วก็อย่าหวังว่าจะเป็นเครื่องที่ทำ YouTube นะฮะ <laughs> โซนต่อสู้ เป็นโซนที่เอาไว้ต่อสู้เนาะพื้นที่ปัจจุบันของเขต ค่อนข้างซับซ้อนเกินไปสำหรับการฝึกต่อสู้ นำวัตถุบางอย่างออกจากพื้นที่ต่อสู้ให้ศัตรูมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นในบริเวณนี้ อารมณ์แบบทุกอย่างจะโล่งมาเลยเช่นแบบเช่นแบบเคยมีตู้คอนเทนเนอร์ไม่มีละ เคยมีกล่องไม่มีละเคยมีรถไม่มีละ อะไรประมาณนั้นไหมเด็กหน่อยเชื่อไหมเดี๋ยว จี เอ็ม จะเอาบ้านออกไป <laughs> เอาแบบพวกที่มันเป็นแบบโกดังเอาโรงงานเอาโกดังเอาเออเป็นบ้านเอา เอ่ออะไรต่ออะไรเอารั้วเอาอะไรออกไปหมด <laughs> เชื่อไหมเออแบบนั้นมันก็ไม่แฟร์มันก็ไม่ยุติธรรมนะสิก็ใช่ไงมันไม่ยุติธรรมเพราะว่าเพราะฉะนั้น พี่ว่าโซนเก่ามันดีกว่านะ <laughs> โซน แต่ว่าถ้าทางที่ดีทางที่ดีก็อยากให้ จี เอ็ม เอาโซนอันเก่าเข้ามาเนาะถ้าใครถ้าใครเล่นถ้าใครเล่นนานก็จะรู้นะคะว่ามีโซนเก่าอยู่พี่ชอบโซนเก่ามากเลย ก็คือโซนเก่านะคะมันมีบั๊กนะก็คือเวลาพี่จะปลุกพลังเคลลี่ร่างสองนะคะพี่ก็จะไปวิ่งในโซนนะคะเพราะว่าเวลาพี่ไปวิ่งในโซนก็เห็นมันเพิ่มกิโลด้วยโอ้ my god ก็เลยไปวิ่งในโซนทั้งวันเลยฮะจนวิ่งจนมันจับเวลาให้มันออกอัตโนมัติอะ บางคนอาจจะเคยเข้าโซนนานมากจนถึงขั้นมันจับเวลาให้เราออกนะฮะ ซึ่งพี่เป็นหนึ่งในนั้นฮะ ชัดเจนยิ่งขึ้นบริเวณนี้ แล้วก็คู่ตัวละครแล้วก็คู่หูนะคะ ก็เป็นคราวนี้ก็เป็นโคโนโอ nerf อีกแล้ว nerf แล้ว nerf อีก ท่านจะ nerf ขนาดนี้เอาออกมาเลยไหมโคโน่เนี่ยเอาออกไปเลยไหมถ้าจะ nerf ขนาดเนี้ย Chronosphere นะขอไม่อ่านตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะมันเป็นแบบอารมณ์บทความอะไรประมาณนี้นะฮะ ความเร็วเคลื่อนที่จากพี่จะเน้นตรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่ามันคือเลเวลหกเนาะ ส่วนเลเวลอื่นก็ไปหาอ่านเอากันเอาเองนะฮะ จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความเร็วเคลื่อนที่นะก็ เอามาบวก ถ้าเอามาแข่งกับเคลลี่ โคโน่ก็เป็น คนที่ ดีนะฮะ แต่ว่าถึงเคลลี่จะเป็นเจ้าแม่สายวิ่งก็เถอะ โอเคนะ ระยะเวลา effect skill จาก แปด วิเป็น ห้า วินะฮะ cooldown จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วิเป็น สองร้อยยี่สิบ วิ โอ้โห คือรู้ไหมว่าพี่คิดว่าอะไร คือพี่คิดว่าถ้าแบบพี่คิดว่าถ้าแบบสมมติว่าเราอ่ะเพิ่งซื้อโคโน่ใหม่ๆและเรา และเราอ่ะได้เป็นเลเวลหนึ่งอยู่ใช่ไหมพอเราได้เป็นเลเวลหนึ่งอยู่นั่นแหละ จากสองร้อยวิเป็นสองร้อยห้าสิบวิ คิดดูสิ จะนานขนาดไหน โห รอข้ามวันข้ามคืนเลยนะ คือแบบเหมือนจากรอเป็นรอแค่สองนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนั้น แต่มันก็ไม่จริงนะคะสิ่งที่พี่พูด หงอคงนะฮะโก หงอคงนะฮะ skill จำร่างจำแลงนะฮะ ใหม่ ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเปิดใช้งานก็อารมณ์แบบ อารมณ์แบบสมมติเราเป็นพุ่มไม้อยู่ใช่ไหมนั่นแหละเราเดินก็จะเดินช้าลง เราเดินก็จะเดินช้าลงนะคะ แต่ว่า ถ้า แต่ว่าถ้าลองเอามาแบบ เดินเปรียบเทียบกับตอนที่เราไม่ได้เป็นพุ่มไม้กับตอนเราเป็นพุ่มไม้นะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าพุ่มไม้มันจะ ช้ากว่าเนาะ ก็ประมาณนั้นเลยฮะ <laughs> รู้แค่นี้แหละ <laughs> โอเคนะฮะ แบบที่บอกนะฮะ น่าจะมีสอง อี พี เนาะ เซียนชุดเกราะน่าจะเป็นของ ร่างหนึ่งร่างสองอะน่าจะเป็นร่างสองอะมั้งไม่รู้ ไม่รู้ความอัตราความเสียหายของเกราะลดลงจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อมาชิโร่นะฮะ Damage Deliver ฮะ skill มันชื่อ Damage Delivery เหรอ ฮะ ปกติพี่อ่าน Damage Delivery มาตลอดเลย <laughs> ก็คือตอนที่มันแจกชิโร่นะคะก็คืออ๋อกิจกรรมครอบบ้านั่นเอง ตอนกิจกรรมครอบบ้ามั้งนั่นแหละ โอฟรีเนาะพี่ก็แอบไปอ่าน skill มันอยู่นะฮะ มันบอกว่า damage delivery พี่ก็เรียก damage delivery มาตลอดเลยพอมาอันนี้ damage damage delivery oh my god อ่านผิดมาตลอดเลย ต่อมานะคะเป็น อันนี้ buff ชิโร่นะคะที่เหลือ nerf หมดเลยนะฮะ ก็คือเอ่อไอพวกโคโน่งอคงแอนดูเนี่ย nerf นะฮะ แต่ว่าชิโร่จะเป็น buff แทนนะฮะ ก็คือคุณก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ เป็น skill ชิโร่เป็น skill ติดตัวที่มี cooldown นะคะ ก็คือจากเวลหกนะคะ จาก ยี่สิบ วิเป็น สิบ วิพอนะฮะ ต่อมาไมโครชิปของ เจ ไอ เจ ไอ ก็คือใจนั่นแหละฮะ ไอเทมใหม่ ไมโครชิปของใจผู้เล่นสามารถใช้ skill ของใจได้ Raging Reload นะฮะ ก็คิดซะว่าถ้าพี่เรียกว่า เจ ไอ ก็คือก็มันก็แปลว่าใจนั่นแหละ เพราะว่าพี่ติดปากกับคำว่า เจ ไอ นะฮะแบบชอบเรียก ชอบเรียก ชอบเรียกไปมั่วซั่ว คนอื่นเขาเรียกอีกอย่าง เราเรียกอีกอย่าง เอาง่ายๆคือแบบนั้นเลยฮะ ไมโครชิปของ เจ ไอ เปิดขายแล้วในร้านค้า Free Fire เออไมโครชิปมันเอาไว้ทำอะไรวะ เอาไว้ทำอะไร ได้ เออ ไอเทมใหม่ไมโครชิปของ เจ ไอ ผู้เล่นสามารถใช้ใช้ skill ของใจได้ คือเราสามารถใช้ได้ แต่ว่าเราสามารถไปใช้ในตัวละครอะไรก็ได้ แต่ว่าจะไม่มีตัวละครใจขายนะฮะ แต่ว่าจะมีไมโครชิปของใจขายแทนก็คือเป็นบัตรประมาณแบบบัตร ไม่รู้ว่ามันเป็นบัตรหรือมันเป็นชิปอะไรสักอย่างนะ ก็คือแบบอารมณ์แบบมันเป็นชิป ชิปตัวนี้สามารถใช้ skill ของตัวละครใจได้ แต่ว่าแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าจะถาวรหรือไม่ถาวรเออช่างแม่ง ช่างแม่ง แต่จะไม่มีตัวละครใจขายนะคะทุกคน เอองง ถ้าทุกคนงงพี่ก็งงฮะ โอเคนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ ขอลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย จบไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวว่า อี พี สอง พี่จะมาอ่านการปรับสมดุลของอาวุธต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีฮะ บ๊ายบาย